สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ตรงนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับ ผลงวดก่อนที่ให้ไว้นะครับเข้ามาด้วยกันสามสูตร ปักหลักร้อยนะครับมาครบนะครับสามตัวกับสี่ตัว แล้วก็ปักหลักสิบบนนะครับสี่ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ มาเริ่มที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยสามตัวสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา งวดล่าสุดเข้าเลขห้านะครับคำนวณมาห้าแปดสาม ปักหลักร้อยสามตัวได้เลขหกเลขเก้าเลขสี่ ต่อไปเป็นหลักร้อยสี่ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา คำนวณมาแปดหนึ่งห้าหกนะครับงวดล่าสุด เข้าเลขห้านะครับ หลักร้อยหนึ่งหน่วยล่างนะครับใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ปักหลักร้อยสี่ตัวนะครับงวดนี้สี่เจ็ดหนึ่งสอง สรุปนะครับหลักร้อยสามตัวหกเก้าสี่ สูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวด สี่ตัวสี่เจ็ดหนึ่งสองสูตรเก่าเหมือนกันนะครับเข้ามาหนึ่งงวดเท่ากัน สองสูตรชนกันนะครับหรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ เราต้องการน้อยชุดนะครับก็ใช้สองสูตรชนกัน มีแค่หนึ่งตัวนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสี่ แล้วก็จะใช้เลขหกนะครับจากสูตรสามตัวมาช่วยจับคู่ด้วยนะครับในงวดนี้ หลักร้อยก็จะได้เลขสี่กับเลขหก สิบปนสามตัวสูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วสี่งวด สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับสี่งวดที่เข้ามา ปักหลักสิบบนสามตัวเจ็ดศูนย์สาม ต่อกันที่สิบบนสี่ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสองงวดติด งวดล่าสุดคำนวณมาเก้าศูนย์สองเจ็ดเข้าเลขเจ็ดนะครับ ปักหลักสิบบน สี่ตัว สองสามห้าศูนย์ สรุปนะครับสิบบนสามตัวเจ็ดศูนย์สาม สี่ตัวสองสามห้าศูนย์ สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา สองงวดนะครับ มีเลขศูนย์กับเลขสามนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ต่อไปเป็นหน่วยบนนะครับหน่วยบนสามตัวเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาห้างวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักหน่วยบนสามตัว ได้เลขห้าเลขหกเลขสี่ หน่วยบนสี่ตัวสูตรใหม่เข้ามาแล้วหกงวด สี่หกเก้าหนึ่ง สรุปนะครับหน่วยบนสามตัวห้าหกสี่ สี่ตัวสี่หกเก้าหนึ่ง มีเลขสี่นะครับ กับเลขหกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สองตัวบนตรงๆนะครับเราก็จะได้ด้วยกันสี่ชุดนะครับ มีศูนย์สี่ ศูนย์หก สามสี่แล้วก็สามหก ต่อไปเป็นสิบล่างนะครับ สิบล่างสามตัวสูตรใหม่เข้ามาแล้วห้างวด ปักหลักสิบล่างสามตัวเก้าสี่แปด สิบล่างสี่ตัวสูตรใหม่นะครับเข้ามาหกงวด ปักหลักสิบล่างสี่ตัว ศูนย์สามแปดเก้า สรุปสิบล่างนะครับสามตัวเก้าสี่แปด สี่ตัวศูนย์สามแปดเก้า มีเลขแปดนะครับกับเลขเก้าที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สองตัวล่างตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกันสี่ชุดดังนี้ครับ แปดสี่ แปดหก เก้าสี่ เก้าหก ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับของหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสองฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ